โอ้ย เตรียมตัวให้พร้อมเพราะ OnePlus 15 กำลังจะพุ่งทะยานเข้าสู่ตลาดโลกในเร็วๆนี้ และนี่คือข่าวที่แฟนๆเทคโนโลยีทุกคนต้องติดตามอย่างใกล้ชิด แต่เดี๋ยวก่อน นี่ไม่ใช่แค่การเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ ธรรมดาธรรมดามันคือการต่อสู้ในสนามรบของเทคโนโลยีที่ดุเดือด และวันนี้เราจะพาคุณไปสำรวจทุกอย่างที่รู้เกี่ยวกับมัน รวมถึงวันที่เปิดตัวที่หลายคนรอคอย แต่ที่นี่คือจุดที่มันเริ่มน่าสนใจขึ้น ลองคิดดูสิ ถ้า OnePlus 15 จะกลายเป็นแรงแห่งธรรมชาติ อย่างที่พวกเขาประกาศ มันจะเปลี่ยนแปลงเกมการแข่งขันในอุตสาหกรรม มาสมาร์ทโฟนได้อย่างไร มาดูกันเลย OnePlus ได้เริ่มโปรโมท OnePlus 15 สำหรับทั้งตลาดจีน และตลาดโลกอย่างเต็มรูปแบบแล้ว แต่ยังคงเก็บความลับเกี่ยวกับวันที่เปิดตัวที่แน่นอนเอาไว้แม้ว่าข่าวลือก่อนหน้านี้จะระบุว่าอาจเปิดตัวในจีนช่วงเดือนตุลาคม แต่สำหรับตลาดโลกนั้น อาจเลื่อนไปเป็นเดือนพฤศจิกายนแทนและนี่คือส่วนที่หลายคนมองข้าม การเลื่อนวันเปิดตัวแบบนี้บอกอะไรเราเกี่ยวกับกลยุทธ์การตลาดของ OnePlus มันเป็นการสร้างความตื่นเต้น หรือแค่ความล่าช้าที่ไม่คาดคิด ตามรายงานข่าวล่าสุดที่มาจากแหล่งข้อมูลในอุตสาหกรรม OnePlus 15 จะเปิดตัวในตลาดโลกอย่างเป็นทางการในวันที่ 13 พฤศจิกายน ในงานเปิดตัวระดับโลกที่ยิ่งใหญ่ และที่นี่คือจุดที่มันกลายเป็นเรื่องน่าสนใจยิ่งขึ้น ในวันเดียวกันนั้น OnePlus อาจเปิดตัวในตลาดอินเดียด้วย ลองนึกภาพดูสิ การเปิดตัวพร้อมกันแบบนี้จะช่วยให้แบรนด์ขยายฐานลูกค้าได้กว้างขึ้นหรือไม่ หรือมันอาจสร้างความสับสนในตลาดที่มีการแข่งขันสูง นอกจากนี้ OnePlus ได้โพสต์ภาพโปรโมทที่แสดงให้เห็น OnePlus 15 ในธีม Sand Storm พร้อม #OnePlus 15 และคำบรรยายว่า A Force of Nature Coming Soon ซึ่งมาจากบัญชีทวิตเตอร์ของ OnePlus India เมื่อวันที่ 30 กันยายน 2025 ภาพนี้ไม่เพียงแต่แสดงถึงดีไซน์ที่ดุดันและทนทานเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงความแข็งแกร่งของอุปกรณ์ที่พร้อมเผชิญกับทุกสภาพแวดล้อม เหมือนกับพายุทรายที่พัดผ่านทะเลทราย OnePlus 15 ก็พร้อมที่จะพัดผ่านอุปกรณ์อื่น ๆ ในตลาด และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจไม่รู้ OnePlus ได้ยืนยันอย่างชัดเจนแล้วว่า OnePlus 15 จะมาพร้อมกับชิป Snapdragon 8 Elite Gen 5 จาก Qualcomm ซึ่งเพิ่งถูกประกาศออกมาเมื่อสัปดาห์ก่อนสำหรับผู้ที่ไม่คุ้นเคย ชิปนี้คือหัวใจสำคัญของสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ มันช่วยให้การประมวลผลเร็วขึ้น กราฟิกดีขึ้น และแบตเตอรี่ใช้งานได้นานขึ้นเหมือนกับเครื่องยนต์ที่แรงกว่าเดิม ทำให้เกมและแอปต่างๆทำงานได้ลื่นไหลมากขึ้นแม้ว่า OnePlus จะยังไม่เปิดเผยสเปคอื่นๆ เช่นกล้องหรือหน้าจอ แต่ภาพดีไซน์ในธีม Sand Storm ที่พวกเขาเผยแพร่ก่อนหน้านี้ก็ทำให้เราเห็นถึงความสวยงาม และความทนทานที่โดดเด่น สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ OnePlus 15 เราคาดว่าจะได้ข่าวสารจาก OnePlus ในช่วงสัปดาห์หน้าแฟนๆ ของ OnePlus สามารถติดตามข่าวสารได้อย่างใกล้ชิด เพราะมันอาจมีเซอร์ไพรส์ที่น่าสนใจรออยู่ และนี่คือจุดที่มันเริ่มน่าสนใจ ถ้า OnePlus 15 ใช้ชิป Snapdragon 8 Elite Gen 5 ที่ล้ำสมัยขนาดนี้ มันจะกลายเป็นคู่แข่งที่แท้จริงกับแบรนด์อื่นๆ หรือไม่ แต่เดี๋ยวก่อน นี่คือส่วนที่อาจก่อให้เกิดความเห็นต่าง บางคนอาจโต้แย้งว่า OnePlus กำลังพึ่งพาเทคโนโลยีของ Qualcomm มากเกินไป แทนที่จะพัฒนาโปรเซสเซอร์ของตัวเอง องค์ ซึ่งอาจทำให้พวกเขาเสียความเป็นเอกลักษณ์คุณคิดอย่างไร มันเป็นการตัดสินใจที่ฉลาด หรือเป็นการยอมจำนนต่อการแข่งขัน ที่มา GSM Arena https://www.gsmarena.com/oneplus15 india global service new 69783.php ภาพจาก OnePlus India https://x.com/oneplus_in/status/19729117909681443778 วงเล็บปิด สุดท้ายแล้ว คุณเห็นด้วยหรือไม่ว่าการเปิดตัว OnePlus 15 ในวันที่ 13 พฤศจิกายน จะสร้างกระแสในตลาดโลก หรือคุณคิดว่ามันอาจไม่เพียงพอที่จะดึงดูดผู้ใช้ใหม่ๆ ในยุคที่สมาร์ทโฟนมีฟีเจอร์มากมาย แชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย เราอยากรู้ว่าคุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับการตัดสินใจของ OnePlus ครั้งนี้